ว้าว เพื่อนๆเห็นต้นไม้อันสวยงามไหมเอ่ย นี่คือต้นอะไร ต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นคริสต์มาสนะคะ เข้าเทศกาลพอดีเลยนะคะ จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะ วันที่ 25 นี้ก็ถึงวันคริสต์มาสแล้ว ดังนั้นเมื่อเห็นต้นคริสต์มาส <laughs> อย่าพลาดนะคะ พาน้องกลับบ้านด้วยนั่นเอง นอกจากต้นคริสต์มาสแล้วยังมีต้นกล้วยไม้นานาอีกนะคะ รักจังเป็นคนที่ชอบกล้วยไม้มากๆเลยนะคะ ทุกคน จริงๆก็ชอบทุกชนิดแหละค่ะต้นไม้เนี่ยค่ะ มาที่ร้านโปรดของรักจังเลยนะคะ ร้านนี้รักจังจะมาช็อปประจำเลยนะคะ มีเวลาเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาช็อปทันทีเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะช็อปร้านนี้เป็นร้านประจำเป็นร้านโปรดเลยทีเดียวเชียวนะคะ จริงๆก็ <laughs> เข้ามาถึงปุ๊บมัวแต่ดูต้นไม้เพลิดเพลินเจริญใจไปเลยนะคะ ลืมดูว่าเอ๊ะเราลืมนะคะ จะพาเพื่อนๆชมซะหน่อยว่าร้านนี้มีต้นไม้สวยๆอะไรบ้างไหมแต่นะคะในเดือนนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็จริงๆรักจังตั้งใจอยากจะมาได้ดอกที่อยากได้ นั่นก็คือดอกพิทูเนียแต่ไม่มีค่ะทุกคนค่ะ ชมกล้วยไม้ไปก่อนแล้วกันนะคะ กล้วยไม้กล้วยไม้ค่ะ แล้วก็มีมากมายหลากหลายเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ มีทั้งกำลังเบบี้อยู่ มีทั้งโตแล้วนะคะ มีกุหลาบด้วยสวยงามมากมายเลยนะคะ กุหลาบรักจังก็เลี้ยงไว้เยอะเลยนะคะ แต่ยังดูแลน้องไม่ดีพอ ดังนั้นก็หยุดไว้ที่ <laughs> หยุดไว้ที่ต้นเก่าๆก่อนแล้วกันนะคะ ต้นใหม่ค่อยว่ากันเนาะให้มีเวลาดูแลน้องให้ดีกว่านี้นะคะ รับรองว่ากุหลาบจะเต็มสวนรักจังบ้านรักจังแน่นอนเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบมากๆอยู่แล้วเนาะดอกกุหลาบ อยากจะปลูกเป็นกลุ่มเป็นทิวแถวไปเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราจัดสรรเวลาให้ได้ก่อน แล้วก็ดูแลน้องๆที่อยู่เดิมๆให้ดีก่อน <laughs> ค่อยมาจับจองพาน้องไปใหม่นะ แต่ในวันนี้นะคะ ความตั้งใจของรักจังนั่นก็คือต้นคริสต์มาสค่ะทุกคนค่ะ <laughs> น้องใบแดงๆสวยสวยงามมากๆเลยนะคะ เมื่อน้องสวยงามแบบนี้ พี่ก็พาน้องกลับบ้านสิคะปะคริสต์มาสจ๋ากลับบ้านไปด้วยกันจ้า อ้าว นี่คือใคร <laughs> น้องชายค่ะทุกคน